สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาส ประสบความสำเร็จสูงสุดมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีว่าค่าคอมมากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่า แจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกบาร์เซโลนาพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมนี้ขอแนะนำทางเจ้าบ้านครับ เพราะต้องยอมรับว่าเปแอสเชนั้น drop ลงไปจากเมื่อปีก่อนค่อนข้างเยอะ การเล่นใน UCL รอบแบ่งกลุ่มนี้เรียกว่าผ่านเข้ารอบมาได้แบบคาบลูกคาบดอกสุดๆ ยิ่งหากไปมองดูผลงานในลีกของพวกเขาที่ไม่ได้นำโด่งเป็นจ่าฝูง ยิ่งการันตีได้เลยว่าพวกเขาไม่เหมือนเดิมแล้วครับ แม้ 7 เกมหลังสุดในลีกจะชนะได้ถึง 6 แต่รูปเกมรวมถึงฟอร์มของพวกเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าตอนที่ทูเคิลยังคุมอยู่ครับ อาจจะดีกว่าเดิมเล็กน้อยก็ตรงที่กุนซือของพวกเขาเคยพาทีมอย่างสเปอร์เข้าชิงมาแล้ว อย่างไรก็ตามทางบาร์ซ่าน่าจะหมดลุ้นแชมป์ลีกไปแล้วครับ นั่นก็น่าจะทำให้พวกเขามาทุ่มกับรายการนี้เต็มตัว ยิ่งช่วงหลังทางเมสซี่เล่นเหมือนคนเก็บกด น่าจะเก็บทุกอย่างเพื่อทิ้งทวนในตำแหน่งแชมป์ในรายการนี้ก่อนจะตัดสินใจอนาคตในช่วงปลายฤดูกาล แถมเกมล่าสุดพักตัวหลักไว้หลายคนครับ ผิดกับเปแอสเชที่จัดเต็มกว่าจะเบียดเอาชนะมาได้ ดังนั้นเชื่อว่าหากจะมีสักทีมที่คว้าชัย ทางเจ้าบ้านดูจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยครับ และด้วยราคาที่เปิดมานั้นเจ้าบ้านต่อเพียงปอปอ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางบาร์เซโลนาด้วยความมั่นใจระดับ 2 ดาวครับผม คู่ที่2ไลป์ซิกพบกับลิเวอร์พูลเกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้านเช่นกันครับ เพราะทางลิเวอร์พูลดูแล้วยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาได้ กองหลังนั้นเจ็บหมดทีม ตัวใหม่ที่คว้ามาก็ยังดูพึ่งพาไม่ได้หนำซ้ำตัวที่มายืนกองหลังจำเป็นแล้วเล่นได้ดีอย่างฟาบินโญ่ก็เจ็บจนไม่รู้จะหายทันเกมนี้หรือเปล่า ดูแล้วค่อนข้างลำบากหนักครับสำหรับทางหงแดงในเกมนี้ เพราะดีที่ทางไลป์ซิกนั้นมีเกมบุกที่ไม่ค่อยเด็ดดวงเท่าไหร่ หลังจากเสียดาวเตะอย่างติโมแวร์เนอร์ไปให้กับเชลซีในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาบินสูงในลีกคือเกมรับอันแข็งแกร่งนั่นเอง ซึ่งหากดูจริงๆแล้วอาวุธหลักของลิเวอร์พูลคือ 3 ประสานในแนวรุก ที่ช่วยกันแอสซิสต์และทำประตูมาตลอด แต่ก็ต้องบอกว่าในเวลานี้ทั้ง 3 รายดันมานัดกันฟอร์มตก อาจจะยังมีซาร่าที่ช่วยทำประตูได้อยู่เป็นพักๆดังนั้นมองแล้วพวกเขาไม่น่าจะดีพอที่จะเจาะเกมรับของทางไลป์ซิกในเวลานี้ได้ครับ อย่างไรก็ตามการต้องมาเล่นในสนามกลางทำให้เจ้าบ้านนั้นดูเหมือนจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ทำให้เกมนี้มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอมากที่สุดครับ ว่ากันที่ราคาเกมนี้นั้นเปิดมาทางทีมเยือนเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอปอแม้ต้องยอมรับว่าหากจะมีทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะหวยก็น่าจะไปออกทางลิเวอร์พูลแต่เวลานี้ขอแนะนำทางไลป์ซิกว่าน่าจะเอาอยู่และยันเสมอได้เป็นอย่างน้อย ด้วยความมั่นใจระดับ 1 ดาว จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลของพวกเราในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพบกับพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวได้ใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ